กราบสวัสดีครับ สู่ผู้สู่คนครับผม มีความสุขอยู่ดีมีแฮง <laughs> คลิปนี้ก็สิมาพ้อกันอีกแหละครับผม กับคุยกันเรื่องความฮักนะครับ สำหรับคลิปนี้ คุยกันเรื่อง <coughs> ความฮักนี่แหละ ว่ามันเป็นจั่งใดจั่งใด ความฮักของระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนี่ มันเป็นจั่งใด มันผู้ใดฮักหลาย ผู้ใดได้เปรียบอีหยังแน่ <laughs> คือความฮักของผู้หญิงผู้ชายก่อนสิแต่งงานเนี่ยครับ ผู้หญิงนี่เพิ่นมีกฎหลายอีหลีเด้ มีเฮือนสามน้ำสี่พุ้นน่ะ ผู้ชายแค่ว่ามีเงินสินสอดคือจั่งผมนี่ ไปขอหมู่เจ้าแม่นบ่ จั่งหมู่นี่ผู้ใดมักผม ผมไปขอเจ้า เอามานอนนำนี่ เนี่ยมีเงินไป ผู้เฒ่าผู้แก่บ่ได้สัมภาษณ์ปานใดเด้ ครับ ว่าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ได้สัมภาษณ์เป็นตุเป็นตะอีหยังพอปานใดนะครับ <laughs> บ่คือผู้หญิงนี่ ผู้หญิงนี่ เวลาเข้าพาขวัญของผู้โตผู้เฒ่าต้องมาสอนนี่ เฮือนสามน้ำสี่พุ้นเด้ ก็บ่ว่าไผเอาเปรียบกัน มันคือจั่งอันบางคนสมัยก่อนเนาะ ผมเคยเป็นเจ้าบ่าว ผู้เฒ่าหมอขวัญน่ะ อีดีอีดีเด้ สู่พาขวัญเรียบร้อยแล้ว เพิ่นยังมากระซิบเจ้าบ่าว ผมได้ยินเลย หำ งามนี่ เมียมึงนี่ เคยเจอบ่ ตั้งแต่บ่ทันได้อันแต่งนี่ นี่เพิ่นก็อาย อาย มึงมีฮูไหนมึงก็เสียบมาเลยเลยว่าซั่น ป๊าด บ่ได้หมอขวัญสมัยก่อนน่ะ <laughs> โอ้ย ว่ามันผู้ข้านี่อันตะไลไม้ปืน หมอขวัญมันก็คักสมัยก่อนเนาะ แข้วบ่มีหม่ำคือกัน <laughs> นั่นนี่ มาเว้าเรื่องอันบัดนี้ก่อนเข้าพาขวัญก็ต้องมีว่าเฮือนสามน้ำสี่เด้ เฮือนสามน้ำสี่ เฮือนสาม มันเป็นคำของโบราณ แต่ว่ามันเป็นคำที่ดีมากแหละ สอนผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยนะครับเนาะ เพราะว่าเกิดมาเป็นลูกผู้หญิงนี่ นอกจากว่ามีสามีแล้วตั้งท้องเลี้ยงลูกก็ยังเสียเนี่ย ครับ ฉะนั้นคำว่าแม่นี่ถึงได้มีความกตัญญู คำว่าพระคุณแม่นี่ถึงยิ่งใหญ่มหาศาลในสากลโลกนี่นะครับ ถึงได้ตอบแทนบุญคุณกัน เฮือนสาม คำสอนของฮีตโบราณเฮา เฮือนสามสี่มันเป็นซี้นะครับเด้อ เพิ่นสอนโบราณอีสานนี่อบรมสั่งสอนลูกหลานได้ประพฤติปฏิบัติ เพื่อความเป็นอยู่ที่สะอาด สุขภาพอนามัยที่ดี ผู้ใดนำไปประพฤติปฏิบัติ ครอบครัวก็อยู่เย็นเป็นสุข ซึ่งคนเก่าคนโบราณเพิ่นได้สอนไปคำกลอนดังนี้มันต่อ เฮือนหนึ่งนั่นได้แก่เฮือนครัว นะ ของในครัวเรียบร้อย บายเมื่อนแจมจบ อย่าประสบประเสบ่วงจองไหหม้อ แล้วเพิ่นว่า ให้มีท่อเก็บถ้วยสวยดี มีตู้ใส่ อย่าสู่เก็บไขว่ไว้ ดูได้บ่งาม เนี่ย คำเพิ่นบอกตะกี้มันก็ ซ้ำหรือหม้อเกลือไหปลาแดก หม้อแตกและบ่วงซ้อนบายได้ให้หม้อมือ เนี่ยนะ นี่ข้อที่ 1 เพิ่น อย่าให้ดำปื้อปื้อเนี่ย <laughs> ถ้วยบ่วงเป็นกะหลึง เวลากลืนอาหารโรคสิไหลลงท้อง ของแนวใส่ในครัวให้เกลี้ยงมื่น อย่าให้ปลาแดกจื้น แมงวันสิแตกวุ่นมาขี้ใส่ครัว อย่าให้หมาไก่กัวเข้าสู่เฮือนไฟ ถืกห่าหมาจังไห้สิคาบไหเลียซ้อน เพิ่นบอกกัน อย่าให้หนอนไปขัวแมงวันเข้าครัว รักษาครัวเรียบร้อยดูละห้อยสุดทาง อย่าให้มีกระดูกก้างค้างอยู่ในครัว คนสิหัวขวนว่านางบ่เคยบายเมี้ยน เฮาต้องเพียรปัดแผ้วเฮือนครัว อย่าให้เก่า เป็นคำเพิ่นเว้า เบิ่งวัดให้เบิ่งฐาน เบิ่งบ้านให้เบิ่งครัว หากว่าครัวสะอาดแล้ว ไผก็ย่องว่าดีพู้นแล้วครับ นี่คือเฮือนหนึ่ง ผู้หญิงที่เพิ่นแต่งงานเพิ่นต้องรับรู้ตัวนี้ สมัยซุมื้อเพิ่นสอนกันนะบ่เนี่ย <laughs> คือนำอย่างเดียวก็ไปว่า <laughs> มันตัว คือซุมื้อนี่ก็เห็นหลายๆ คนมาซั่น ได้เมียมาแล้วก็เพิ่นมักเพิ่นหลาย เพิ่นผู้งามผู้จบเพิ่นนั่น เมียก็เล่นไพ่ หาเงินให้เมียเล่นไพ่ว่าซั่น โอ้ย เลาะบางเทื่อก็ได้นะ ผู้หญิงบางเทื่อได้ผัวแล้วก็ผัวบ่ดีก็มี กินเหล้าเมายา งานบ้านก็เฮ็ด งานเฮือนก็บ่ต้อง มาน้องปองแปงไปได้ถิ่มได้ปากันซะแล้ว มันก็ต้องต่างคนความฮักก็ต้องผูกพันกันเนาะ มันถึงจะนั่น มันถึงจะมีความสุขอยู่กันฮอดพู้นแล้ว มือถือไม้เท้ายอดทอง หลังกดหลังกอง ไปนำกันจนเฒ่าจนแก่ บัดนี้เฮือนที่สองได้แก่เฮือนนอน ทั้งแพหมอนเสื่อเตียงเพียงผืน อย่าให้เฮือนเฮาจื้นหมองมัว ลัวขี้ฝุ่นเฮาต้องปุนกวาดแผ้วทั้งพื้นนอกใน ให้เจ้าปัดหาดไว้เกลี้ยงมื่นงามตา ทั้งแกฝานอกในใสเกลี้ยง เตียงหมอนมุ้งสนามฟูกเสื่อเสื้อและผ้าบายเมื่อนคล่องมือ ให้เจ้าเฮ็ดคู่มื้อ ปัดกวาดเฮือนนอนตอนกลางคืน ให้แต่งแปงหมอนมุ้ง อย่าให้ผัวเฮายุ่งยามแลง แต่งบ่อนนอนตื่นแล้วบายเมี้ยนเช็ดถู โต๊ะตั้งตู้อย่าให้ไขว่เกะกะ อย่าให้ของเฮาหะทั่วเฮือนเบียนดุง ให้เจ้าจงใจเมี้ยนเฮือนนอนให้สง่า สะอาดหูสะอาดตา หาอันใดก็ได้เวลา หากะฮู้ เวลาดูกะกู้ เป็นหน้านั่งนอน จ้อและแข้งค้อนอย่าให้กีดขวางเฮือน บุงเบียนเขิงตาท้อบ่เมี้ยน อย่าสิได้เอาสิ้นไปวางเทิงหัวบ่อน ผัวสินอนบ่ได้ สูนขี้สูนขึ้นยังคืน ของต่ำพื้นอย่าไปพาดเทิงหัว มันสิผิดคองคู บ่แม่นแนวเด้เจ้า ให้เจ้าเอาใจเมี้ยนจัดเฮือนนอนให้เป็นบ่อน จั่งสินอนนอดแจ้ง สิแฝงสอดเซ้า คันเจ้าแต่งดีพู้นแล้ว อันนี้คือเฮือนสองของผู้หญิงเพิ่น คักเด้ผู้หญิงที่เกิดมานี่ โอ้ย ซั่วสิได้ผัวก็ จักว่าเขาตั๋วเขาปิ้น จักพับจักเพา พอได้ผัวแล้วจักสิดีบ่ดี จักเขาสิเลี้ยงลูกซอยบ่ บัดนี้ออกลูกเลียดก็ออกเป็นโหล เป็นโถเป็นจาน โอ้ เนาะ พระคุณแม่นี่ก็ได้ บัดนี้เฮือนสามนี่มัน ได้แก่เฮือนกาย ให้มีความละอาย อย่าสิปานมโต้น นี่โต้นนี่ว่านมโต้นน่ะ แต่เขากล่าวว่าปาก็ได้ <laughs> ถ้าผู้สาวสิปาก็บ่ว่ากันเด้อ <laughs> ปาเห็นนำเนี่ย เอ้า สมัยก่อนบ่ได้เด้ บ่ให้ปา ซุมื้อถ้าไผสิปาก็ปาเด้อ อันนี้คือกินผู้เดียว <laughs> อันนั้นบ่ดีแล้วครับ อ้าว เฮือนสาม ได้แก่เฮือนกาย ให้มีความละอาย อย่าสิปานมต้น คนสิเห็น ผางฮ้ายเฮือนกายน้องฮั่ว รักษากายให้กุ้มกายหุ้มห่อแพร เสื้อกะอย่าสิแก้ ปะปล่อยไว้หลาย ให้รักษาเฮือนกาย อย่าให้เฮือนเฮาฮ้าง ให้เจ้าปูนป้องล้างเฮือนกายให้สะสวย ให้มันสวยอยู่เรื่อย ดูได้สู่ยาม ให้เจ้าหมั่นอาบน้ำชำระตนโต หัวของนางให้มันสะสรงน้ำ ให้มันงามเหลือล้ำดำดีอยู่คือเก่า ผมให้งามฮอดเฒ่าหวีเรื่อยอย่าเซา อย่าว่าเป็นผู้เฒ่าขายขาดมีผัว ปะให้หัวแดงย่องกะบ่งามเด้เจ้า ว่าโตมีผัวแล้วบ่สาหัวจักเทื่อ เกิดขี้คร้านนุ่งเสื้อแนวนั้นมันบ่ดี คันพิถีพิถันไว้รักษากายให้กู้คล่อง ผัวก็มองอยู่เรื่อย เห็นหน้าก็ว่างามซะแล้ว พะนางเอ๋ย ซะแนว เนี่ย เฮือนสามนี่ เฮ็ดได้ก็ดีครับ ผัวฮัก ว่ามันได้ผัวแล้วปะบ่ตรงบ่แต่ง เฮ็ดให้มันงามกว่าเมียน้อยนะ <laughs> เฮ็ดจั่งใดเมียใหญ่ ไผก็บ่อยากได้ตำแหน่งเมียใหญ่ดอก ฮู้เลยในโลก แล้วก็มีผู้ใดอยากได้ตำแหน่งเมียน้อย แต่บางเทื่อมันก็ต้องอยู่นำกัน เมียน้อยกับเมียใหญ่ <laughs> มันเป็นโลกอีหลีเด้ ถามเมียใหญ่เลย บ่มีผู้ใดได้ตำแหน่งคำว่าเมียใหญ่ และก็มีผู้ใดอยากได้ตำแหน่งเป็นเมียน้อย แต่ว่าวิถีชีวิตมันก็เลือกบ่ได้ นั่นแหละ ความมัก ความมักนี่ มันแล่นตำเนี่ย มันบ่บอกไผเข้าไผเด้อ มันคิดฮอดนะ วันนี้มาเบิ่งเฮือนสาม มาเบิ่งน้ำสี่บัดนี้ น้ำสี่ น้ำหนึ่ง น้ำแม่นน้ำอาบทรงสี อย่าให้มีทางอึดให้มันหามาไว้ เมื่อเวลาเฮาใส่สาสีล้างซั่ว อย่าให้ม้วยขาดแห้ง อย่าให้แอ่งขาดเตี้ยง เมืองบ้านสิกล่าวขวน อันนี้คือน้ำหนึ่ง เฮือนสามอันนี้ เฮือนสามน้ำสี่ อันนี้น้ำหนึ่ง พูดแล้ว น้ำสองเด้อ นั่นแม่นน้ำดื่มเฮากิน ขอให้ยินดีหาใส่เติมเต็มไว้ รักษาไหหรือหม้อถังอ่อมอุแอ่ง อย่าให้แมงง่องแง่งเล่นแอ่งกิน ขัดให้เกลี้ยง อย่าให้เกิดมีไค ดูให้ใสซ้อนแลนแอ่งกินดูเกลี้ยง อย่าให้มีกระหลุนเมี่ยงสนิมไคไต่ก้นแอ่ง อย่าให้น้ำขอดแห้งแล้งเศร้าให้เกลือยคน ก้นแอ่งน้ำอย่าให้เกิดมีตม อย่าให้มีแนวจมอยู่เนาในน้ำ อย่าให้ไผเอาเข้าของไปหว่านใส่ บาดมันไข่พุ่นขึ้นสิปานน้ำฮากหมา ให้รักษาแอ่งน้ำ ยามดื่มอย่ามีอึด คึดอยากกินยามใดกะเล่าตักกินได้ มีแขกไปไทข้าคนมาเซาแว ก็ได้แวใส่ได้เอาน้ำรับรองคนเนี่ย อันนี้น้ำสอง เนี่ย ผู้หญิงนี่เป็นแม่บ้าน ซุมื้อนี่ทั้งเป็นแม่บ้านพร้อม ทั้งทำงานพร้อม ตะลิโตนเพิ่นเด้ เป็นหม่องม่วนขึ้นสวรรค์พร้อม <laughs> บอกมาตะลิโตนนี่ดอกครับ น้ำสามนี่บัดนี้ ได้แก่น้ำเต้าปูนครับ น้ำเต้า สระเอ ตอเต่าไม้โท สระอา เต้าปูน ผู้ที่เป็นแม่เฮือนให้เราหามาพร้อม ให้คอยดอมเด้อล่ะ หาปูนใส่กระบอก อย่าให้จอกขาดแหง หาไว้ใส่ขัน พันผู้พร้อมพันยาไว้ท่าผี พันดีๆ ให้เรียบร้อย คอยต้อนแขกคน อันนี้คือน้ำสาม บัดนี้น้ำสี่พี่น้องเอ๋ย น้ำสี่นี่คือแม่น้ำอมฤต ก็คือน้ำจิตน้ำใจแห่งนางหนูน้อยนี่แหละ ให้เจ้าคอยหาน้ำในใจใส่แก้ม เพียงดังน้ำเต้าแก้วใสแล้วบ่ขุ่นมัว อย่าให้มีหมองมัว ผัวว่าอย่าโกธา รักษาน้ำใจดี อย่าให้มีแข็งกระด้าง ขอให้นางคานน้อยใจดีอยู่อ่องตอง อ่องตอง ผู้อ่องตอง คือดังน้ำหมากพร้าวบ่มีเปื้อนแปดตม อย่าให้มีคำขมต่อไผพอหน่อย อย่าให้คอยหาของงอแง ห้อยแง เครียดคอหลอกคอแหล่ แนวนั้นบ่ดี คันได้จังซี่มีแต่ความสุข ผัวก็สุข เมียก็สุข สิคอยมีเงินล้าน ผัวก็หวาน เมียก็อ้อย อ้อยกันเข้าบ่อน เมียก็นอนอยู่ใกล้ผัวได้ผางพา ขอให้นางคานหล้าทำตามโบราณเก่า จังสิมีขึ้นได้ความให้บ่แล่นถึงซั้นแล้ว พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ เฮือนสามน้ำสี่ก็เป็นจั่งซี้แหละครับ สมัยก่อนเนี่ย บ้านเฮานี่ ก่อนสิได้ลูกได้ผัว มันเป็นประเพณีที่น่าฮักอีหลีเด้ คัดกรองเติบหนึ่ง พ่อแม่เฮาเฒ่าๆ ถึงสมัยก่อนในการหย่าร้างนี่ ในการหย่าร้างสิน้อยอีหลี มีการคัดกรองหนึ่งเฮียนสามน้ำสี่ ของผู้ชายก็มีเด้ ผู้ชายก็ต้อง นั่น เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง มันถึงได้ฮักกันจนตายจากกัน ว่าง่ายๆ เด้ ฮักกันแต่กี้บ่แม่นฮักย้อนว่าความงามอย่างเดียว บ่แม่นฮักกายอย่างเดียว ฮักกันอย่างเดียว พอมันไปอยู่นำกันแล้ว ส่วนมันนั้นเป็นของนอกกาย และเป็นความผูกพันซึ่งกันและกันเด้ ความฮัก สมัยแต่ก่อนนี่ ก่อนสิถึงการแต่งกงแต่งการแต่งงานเนาะ สมัย 40 50 ปีถอยหลัง สมัย 100 ปีจั่งซี้ มันเป็นความผูกพัน ได้แต่งงานกัน ฮักกันแบบว่าใสอีหลีเด้ สมัยก่อนนี่ วรรณคดีบ้านๆ ของเฮาก็คือกัน เป็นหมอหลอกหมอลำ เตรียมหมอลำนี่ คือจั่งทั้งผู้ชายผู้หญิงเพิ่นฮักกัน ยังสีทนมโนราจั่งซี้ ช่วงพราหมณ์ไปจับมโนรามาหาสีทน สีทนบ่เข้าใจ ก็บ่ทันฮักกัน พอฮักกันแล้วบัด พอมโนรากลับบ้านเมืองนอน สีทนก็ตาม จนล้มจนตาย พระอินทร์นี่มาซ่อยหมดเลยครับ สมัยก่อนน่ะ นั่นน่ะ พอมานางแตงอ่อนคือกันครับ หมอลำนางแตงอ่อนกับนางแตงอ่อนสิ โอ้ย ฝ่ายหนึ่งเป็นคน ฝ่ายหนึ่งเป็นแข สุดท้ายก็ได้ฮักกัน ท้าวกำกาดำคือกัน ท้าวกำกาดำเนี่ย กะผูกพันกันคักแน่นี่ครับ แต่เรื่องนิทานพื้นบ้านเฮา คืออย่างขุนรูนางวัวนี่ แม่นมาตอนจบเพิ่นสิผูกคอกันตาย บัดนี้ขุนรูนางวัวนี่ เหมือนกับว่ามันเป็นตำนานที่ว่าเพิ่นไปอยู่ เพิ่นไปเกิดพุ้นน่ะ อยู่เป็นรุ้งนี่ครับ เป็นรุ้งผูกพันกันเนี่ย เป็นรุ้งนั่นน่ะ ขุนรูนางวัว เป็นรุ้งที่ฝนตกฝนหยังนี่ ความเชื่อเด้อครับ ส่วนตัวนั่น แล้วขุนรูนางวัวก็ยังไปเกิด เพื่อเป็นสัญลักษณ์ไปเกิดอยู่ใบกล้วย สมัยก่อนผมเคยกินนี่ อันด้วงอยู่ใบกล้วยเป็นมันๆ พันๆๆๆ พอผมฮู้ว่ามันเป็นตำนานของขุนรูนางวัว แต่มันยันมานี่ผมบ่กินเลย คือผมก็ส่งใจ ขนาดว่าบ่ได้เกิดอยู่ในยุคเพิ่นก็ยังเอาใจซอยนะ เห็นขุนรูนางวัวก็บ่กล้ากินแล้ว แต่ก่อนเราไปกี้กินนี่เป็นหน่อย พอฮู้นี่บ่กินเลย เพิ่นเอามาขายก็บ่กิน บัดนี้รุ้งกินน้ำนี่ก็เว้ากันนี่ รุ้งกินน้ำนี่ ผู้ใดเอามือไปซี้นี่ มือสิสั่น มือสิงอ เฮ็ดหยังก็บ่ขึ้น บ่ค้าขาย ต้องเอาไปจกก้น ไปจกก้นแล้วเอามาดมถึงจะหาย อันนี้เป็นคำหลอกผู้เฒ่าซื่อดอกครับ คือผู้เฒ่าตั๋วเด็กน้อย <laughs> แต่กี้ผมก็เชื่อ ยามฝนตกก็แต่ก็หลงซี้มันงามเนาะ โอ้ย ผู้เฒ่าตั๋วเลย จกดากเจ้าของเอามาดมเป็นสิบๆ เทื่อ เอ้ย แนวจั่งซี้ก็บ่ <laughs> แนวจั่งซี้ก็บ่น่า บัดนี้ความฮักมันเป็นจั่งซี้ครับ พี่น้องเอ้ย บัดนี้อีก คือจั่งพระพุทธเจ้านี่ก็ผ่านความฮักมาหลายเนี่ย ผ่านความฮักมาหลาย เพิ่นเกิดมาเป็นพระโพธิสัตว์ ก็เป็นหมื่นเป็นพันชาติ เป็นล้านชาติ บัดนี้พอเกิดมา พอ 10 ชาติสุดท้ายเนี่ยครับ มี 10 ชาติเป็นสุดท้าย ชาดกว่าไงเนี่ย คือจั่งชาติพระเวสเนาะ ก่อนหมดชาติเนี่ยเพิ่นสิไปเป็นจุติเป็นพระพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาเนี่ย เพิ่นก็ไปเกิดอยู่ในชาดกชาติสุดท้ายของพระเวสสันดร อันนี้ก็เป็นความรักผูกพันนี่นี่ พระเวสสันดรทานช้างให้พราหมณ์ไป บัดนี้ชาวเมืองก็เห็นว่าช้างตัวนี้ มันเป็นช้างคู่บ้านคู่เมือง ก็เข้าไปเฝ้าพ่อพญาแม่พญา ต้องประหารนี่ พอช้างไป ถ้าบ่ประหารก็ต้องไล่ออกจากเมือง จั่งแล้ว บัดนี้พ่อแม่เฮ็ดจั่งใด บ่สิประหารลูกจั่งใดล่ะ ก็ต้องเอิ้นพระเวส เอิ้นลูกเมียพระเวสเข้ามาเฝ้า สิประหารเมื่อใดลูกเจ้าของอะ เอาสิ ไล่หนีไปเลย ตัดลูกตัดพ่อกันไป เมียสิไปบ่ลูกไปบ่เป็นหยัง ไปแต่พระเวส ไปผู้เดียว เข้าป่าเข้าดอนไปตายไสก็ซ่าง อันนี้ แต่ว่านางมัทรีนี่ก็บ่อยู่ที่ไหน บ่อยู่เมือง ผัวไปไสตายไสก็สิไปนำ เนี่ย ลูกก็คือกันมา ขนาดสาลีบ่อยู่แล้ว แม่พ่อแม่ไปข้อยก็ไป <laughs> นั่นแหละ อุ้มลูกลุงจุงพากไปเข้าดงเข้าป่า เพราะความฮัก บัดเนี่ย ความฮักของคนมันเป็นจั่งซี้แหละครับ บัดนี้เข้าดงเข้าป่าไป พระเวสนี่ก็คิดอยู่เสมอว่า เมื่อได้ทำทานแล้วอยากเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องทาน คนนี้ ที่จริงเพิ่นจนทาน ทานให้สู่อย่าง ทานลูกพุ้นแหล้ว ลูกสองคนที่นางมัทรีฮักเนี่ย อยู่กลางดงก็มาทานลูกให้พราหมณ์ไป จนว่าเป็นเรื่องเป็นราว ได้เป็นเรื่องเป็นราว ได้ผูกพันกัน เว้ากันมาแต่ใดเท่าใดล่ะครับ <coughs> ตอนที่เพิ่นเข้าไปอยู่ในป่านี่ พราหมณ์มาขอ นางมัทรีก็บ่อยู่ครับ ซั่นแล้วมันก็เลยกลายเป็นความฮักที่ผูกพันกันคักอีหลีในสมัยก่อน นางมัทรีกับพระเวสทานเนาะ มานี่ ผู้หญิงฮักผัวก็ฮักเด้ ฮักลูกก็ฮักเด้ มานี่มาเห็นผัว แต่บ่เห็นลูก ฮ้องหา ซั่นแล้วครับ บัดนี้ ครับ มาหาลูกบ่เห็นผัว เห็นแต่ผัวบ่เห็นลูก ครับ อุ้ย แล่นหาเข้าดงเข้าป่า ซั่นแล้วครับ น้ำตาไหล จะถามหาไผแล้ว บัดเนี่ย จนว่าพระเพิ่นเอาไปแหล่เด้อ มานี่ก็สิแหล่ แหล่บ่ม่วนคือพระก็สิแหล่ให้ฟัง ที่ว่ามัทรีฮักผัวแล้วก็ฮัก แล้วก็ฮักลูก คือจั่งดวงตาดวงใจ บัดนี้ก็สิมาแหล่ให้ฟังคำพรรณนาของเพิ่นเนาะครับเนาะ มัทรีกำก่อนอาทิตย์โทแสงจ้า มัทรีนางค้างอยู่ป่า พระเวสสันบุตตา พระนางแกล้งแสวงหาไม้หมากผล เที่ยววนซอกค้นขุดค้นมันแสงวิดลอยแห้งไข่ตก เปียกคิงคันเนื้อ เกี้ยบินบนแสนแซวมายมงิ้ว กะคู่ห่วง สุริโยแสงดวงคือปรากฏว่าฮ้อนนภาฟ้าบ่บัง พระนางหยุดพักย่าง สาวนางโกกาดลชะนีโหนย้อยให้ เกี่ยวพายบุตรน้อยล้มวอนวอนเป็นข้าวขัง มัทรีนางฟังอยู่ มื้อนี้แย่หนอกู หาหยังก็บ่พอ พอได้ใส่กระเซ้า เสียงนกแก้วปากเว้าเอิ้นหลายเล่าจาขาน ม่านบ่เด้อ หัวมันมัวพลาผลไม้ พระนางไขคำต้านแสนกันดารอึดอยาก หมากเคยเหลืออยู่ต้นผลน้อยก็หล่นหาย หลังบ่มีอุบาทหายแต่นางจากอาสม นางละงมสาวหาดอมสกุณาแก้ว น้อยหนึ่งกาบินแซวเสียงแซวสู ขานตอบบางพ้องบอกว่าเลวเลว ยังบ่พอหมากไม้สิเลวได้บ่จังใด กุลดกจับอยู่งาไม้ห้องหำอยู่กลางไพร นกไสฮ้อนตกลงดินสิเกิดกลางจังใดแทน เชิญโยมแปลไขสีมาสีนะ อบางแน่ แน่แก่กลางวันกำลังแก่หาย ยังบ่พอสิคืนบ่หมู่กะโยม น้อยหนึ่งนางเกือบล้ม ล้มปนหัวปิวทิวลายเอ็นเยียงไงดินควันกวม เสียงจ้อแจกันหุ่มเถิงกกไห้นกเอี้ยงมงถูกงูเขียวเปิดโปง ลักกินตัวลูกน้อยห้อยหนเกี่ยวเหนียวพัน <coughs> หาลูกกูเป็นจังสัน มีคนพาไก่อก กะสิเป็นคือ นกนี่ล่ะเนาะมาเสียว เอ้ย โอสาสัญจรเข้าพนาสันที่ดันดวงห่วงลูกน้อยกะแสนห่วง คันบ่ได้มากไม่ไปต้อนย่านแอววน เลาะสายทาน พงน้ำร้อนดอนคันแบ่งปัน เอ้ย ข้างหน้านั้นมีสัตว์ป่านะ ชนิดควายกะทิดชนหมู งัวกระทิงงอง สัตว์เนียงนองแถวนั้นสารพันกินไข่ เห็นงัวขึ้นเซิงควาย โบราณว่าเหตุหลายลางหายสิเกิดมี โอ้ย ทุกๆ วันคือบ่เป็นจังซี่มาสิ ที่ใจคิด ยกคอปิดสร้อยผลหล่นลงตามเงา ข้ามลำธารเหนียวไว้คุณเขา ต้องลายลัน ตาสะเม็นปากสัน หาบ่ได้มากไม่กูนี่เฮ็ดจังใด บ่พอเขา เข้าป่าไม้ดงใหญ่พนานก กบบ่มีก็เลยมีแปลกอีหลีเหลือล้นนะ เก็บผลผลาได้เต็มกระเซ้า ฟองกล้วยไข่มีหมากไฟละมุดพร้อม สังหอมได้กระตาเต็ม สมพอดีเลาะเลียบแหลมถึงงานคำเลย เศร้าซอยหาบุตตาคงคอย ปวดโน้มตึงเต้าลงจากภูเขาเตี้ยนางเดินเฟียมาทางแคบ เสือแลบลิ้นแยกแข้วเห็นแล้วสันสาย คันสิคือ สู่ค่ายตะวันบ่ายพอแฮง สามศาสตร์แปงลัดหลีกหนีบ่มีหม่อม นางประนมมืออ่อนวอนจะเอิ้นเล่า ขอให้สามแจ่มเจ้าสงสารบ้าง อย่าลัดทางลืม ข้างหน้าแม่นหมู่ช้างมัวมืดดงดิบ หนทางยังไกลเล็บปากแข็งเคิงกระด้าง เสือโคร่งเสียโครงข้างเสียเรื่องห้อง ราชสีห์เตอปากตาผลไม้เกิดลม ประนมไหว้อ่อนใจ อันที่จริงแม่ เทพไทยลงมาหลับนอนขนาน ย้านมัทรีคืนบ้านกลับมาทันสิเกิดเหตุ พระเวสทานลูกน้อยพระนางค้างอยู่ไพ ขอให้สามสัตว์เวรนี้ไกลจากซ่อง คอยเท่าใดพัดแห่งห้อง มัทรีน้อง นายหำให้นั่นล่ะนะ โอ้ย นั่นล่ะนะ นั่นแหละครับ อันนี้ก็เป็นความฮักของผู้หญิงอีกผู้หนึ่ง ฮักทั้งผัวฮักทั้งลูก บ้านนี้ก็ว่าสิกลับไปทันพระเวสทานลูกกันนะ กลับบ่ทันติล่ะ เพราะว่าเทวดาบนฟ้าเพิ่นก็เล็งเห็นแล้วว่า พระเวสสันดรน่ะ ถ้าได้ทานลูกแล้วเนี่ย ก็สิหมดชาตินี้เพิ่นสิได้ไปเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ต้องแปลงมาเป็นช้างลงมาจากสวรรค์ชั้นฟ้า มาแปลงเป็นช้างเป็นเสือเป็นงูใหญ่เป็นพญานาค คั่นขวางนางมัทรีไว้ ตรงนี้ความฮักของแม่ ความฮักของแม่ก็บ่ย้าน เดินผ่านพุ้นแหละล่ะ แต่ว่าก็มันสดสิฮ้อนหลายชั้นหลายเหล่าเนาะ เพิ่นก็แปลงเป็นชั้นๆ ชั้นๆ จนว่าพระเวสทานลูกแล้วพุ้นน่ะ เพิ่นจึงเปิดทางให้ได้กลับไปฮอดอาศรม บ่ทันลูกจ้อย บัดเนี่ย พระเวสกะว่ามันทานลูกที่ทานเนาะ เมียจนพระอินทร์บ่ได้แล้ว ถ้าทานลูกก็ยังทานเนาะ แล้วก็ทานเมีย คนนี้ ต้องแปลงมาเป็นพราหมณ์ มาขอมัทรี มัทรีจะสิว่าไง ขอต่อหน้าเลย ให้ เพราะว่าพราหมณ์ขอนางมัทรีได้แล้ว เพิ่นก็แปลงร่างเป็นพระอินทร์คือเก่า แต่ว่าอันนี้นะ ก็ถวายคืนพระเวสไป นี่นะขอแล้ว ให้มาขอมาได้อีกเนี่ย เพราะว่าข้าพเจ้านี่ พระอินทร์นี่ ขอไว้แล้ว ซั่นแล้ว นี่ก็บอกเรื่องราวว่าความฮักของผู้หญิง ความฮักของแม่เนี่ยครับ นะ ก็คลิปนี้ก็อยากบอกว่าเป็นผู้หญิงก็ยากแล้ว ก็อยากให้สู่ผู้ทุกคนนี่คิดฮอดแม่เด้ ประเพณีเก่าๆ เฮานี่ ถ้าเฮาฮักแม่ ดูแลแม่ดีๆ นี่ ความเจริญรุ่งเรืองมันก็สิกลับมาหาเฮาตลอด บัดนี้ซุมื้อนี่ หลายสิบปีมาแล้วล่ะ พอเลี้ยงลูกใหญ่แล้วน่ะ ถิ่มพ่อแม่หมด ส่งแต่เงินมา จักบ่กี่บาท กี่บาท เลี้ยงกัน บัดนี้ บางคนน่ะ บ่ว่าถิ่มแต่พ่อแต่แม่ไว้เด้ ถิ่มไป ยามบุญ คือบุญฮีต 12 คอง 14 บุญฮีต 12 คอง 14 หมอที่บอกให้ฟังเมื่อวานนี่ บุญคุณบ้านก็บ่เห็นลูกมา แม่นบ่ล่ะ บุญพระเวสก็บ่เห็นลูกมา บุญสงกรานต์บ่เห็นลูกมา บุญเข้าพรรษาก็บ่เห็นลูกมา บุญเข้าไปแล้วบ่เห็นลูกมา บุญข้าวสากก็บ่เห็นลูกมา ออกพรรษาบ่เห็นลูกมา กฐินก็บ่เห็นลูกมา มันก็อดข้าวเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ซ้ำบ่หนำบัดสิมาเอาลูกมาให้เลี้ยง เอาหลานมาให้เลี้ยง เอาเหลนมาให้เลี้ยง กองกึมๆ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ครับ แม่นี่บ่มีขายครับ บ่มีอะไรเด้ ตายแล้วตายเลย มีผู้เดียวเนาะ คลิปนี้ก็อุปมาอุปไมยกุศโลบายมาโดน สุดท้ายว่าฮักแม่ให้มากๆ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้